การขนส่งทางบก จับมือกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เชื่อมโยงข้อมูลบังคับใช้กฎหมายจราจร เริ่ม หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เป็นข้อมูลข่าวสารจากกรมการขนส่งทางบก เขาร่วมมือกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ เขาจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการเชื่อมโยงข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมายว่าด้วยการจราจรทางบก เพื่อลดการกระทำผิดกฎหมายนะครับ และก็ป้องกันการลดอุบัติเหตุ ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ซึ่งผู้กระทำความผิดตามกฎหมายจราจรที่ได้รับใบสั่งจากเจ้าพนักงาน และก็ยังไม่ได้ชำระค่าปรับภายในระยะเวลาที่กำหนดเนี่ย สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะแจ้งข้อมูลผู้ค้างชำระให้กรมการขนส่งทางบก เพื่อทำการแจ้งให้เจ้าของรถหรือผู้มาติดต่อในขั้นตอนที่มาขอชำระภาษีประจำปีเนี่ยให้ชำระค่าปรับ ทีนี้ประชาชนที่ไปติดต่อภาษีรถประจำปีเนี่ยนายทะเบียนจะรับต่อภาษีประจำปีนะครับ ไปติดต่อเขาก็ยังรับชำระต่อภาษีประจำปีนะครับ แต่ว่าจะยังไม่ได้รับเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีหรือว่าป้ายภาษี โดยจะได้หลักฐานชั่วคราวแทนป้ายภาษี ซึ่งสามารถนำไปใช้ได้ สามสิบ วันนะครับ มีอายุ สามสิบ วัน เพื่อให้ไปชำระค่าปรับที่ค้างเนี่ยให้ครบใน สามสิบ วัน จึงจะสามารถมารับป้ายภาษีได้ แต่ถ้าหากต้องการจะชำระค่าปรับในขณะต่อภาษีเลยเนี่ย ก็สามารถกระทำได้นะครับ โดยชำระค่าปรับตามใบสั่ง พร้อมกับชำระภาษีกับนายทะเบียนได้เลย แล้วก็สามารถที่จะรับเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีได้เลยทันที โดยการดำเนินการตรงนี้เนี่ยเขาจะเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป โดยไม่มีผลย้อนหลัง เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าท่านค้างชำระค่าปรับจราจรเนี่ย ท่านจะไม่ได้ป้ายภาษีนะครับ จะต้องชำระให้เรียบร้อยเสียก่อนนะครับ ซึ่งถ้าไม่ชำระเนี่ยเขาก็จะออกป้ายชั่วคราวให้ ซึ่งมีอายุ สามสิบ วันนะครับ